ราคาเนี่ยจะแตกต่างจากหน้า Minor Change อย่างแน่นอน ประหยัดไปได้หลายหลายหมื่น แล้วก็เรทผ่อนสบายสบายมากกว่าอย่างแน่นอนอะเซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดยังไม่รวมตัวกล้องนะที่มีกล้องถอยหลังให้อีก ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมี Adaptive Cruise Control เหมือนกันนะครับ ตัว Cruise Control ตัวนี้จะผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เจ็ดพันกว่าบาทเท่านั้นเอง บอยรถบ้านสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจและผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่มอสเช่นเคย ซึ่งวันนี้ก็จะแนะนำรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน ซึ่งบอกเลยว่าเป็นยี่ห้อยอดนิยมของหลายๆคน แล้วก็แบรนด์นี้เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มีลดสเปคเครื่องลงไปค่อนข้างเยอะทำให้อาจจะขับไม่สนุก แต่เจ้าคันนี้ขับสนุกอย่างแน่นอนกับเจ้าคันนี้เลย Honda City เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ซึ่งคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ เอส วี หรือตัวรองท็อปเนาะอย่างสเปคตัว เอส วี หรือ เอส วี Plus เนี่ยก็จะมีความแตกต่างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะอ่ะอย่างที่บอกนะครับว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัวรองท็อปก็คือเป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบหก แค่ตัวหน้าเนี่ยเขาเรียกบอกว่ายังไม่เปลี่ยนเป็น Minor Change นะ ถ้าเป็นปี สิบเจ็ด ขึ้นไปเนี่ยกระจังหน้าจะถูกปรับเปลี่ยน แต่เจ้าคันนี้ต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยจะแตกต่างจากหน้า Minor Change อย่างแน่นอน ประหยัดไปได้หลายหลายหมื่น แล้วก็เรทผ่อนสบายสบายมากกว่าอย่างแน่นอนอ่ะมาดูในส่วนของตัวรถไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็คันนี้เขาใส่สเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะ สเกิร์ตสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็บอกได้เลยว่าสเกิร์ตตัวนี้ออกแท้โรงงานอย่างแน่นอน ล้อเป็นสีอลลอย two-tone นะ อย่างที่บอกพอรุ่นเป็นตัวท็อป ตัวล้อเขาจะเป็น two-tone แบบนี้ นี่ตัวยางปี สองพันยี่สิบ นะ ตัวยางเปลี่ยนใหม่ปี สองพันยี่สิบ ก็เรียกได้ว่าปีนี้ปี ยี่สิบสอง ใช้ได้อีก สองถึงสาม ปีเลย เพราะว่าดอกยางเต็มแน่น หรือถ้าใครอยากออกรถแล้วบอกว่าพี่เปลี่ยนตัวยางให้หน่อยได้ไหม แน่นอนเรามีบริการตัวนี้ให้อย่างแน่นอน แล้วก็รุ่นนี้นะกุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับ แค่คุณกดประตูก็เปิด แต่ยังไม่เปิด เดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันก่อน เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามติดตั้งจากโรงงานเช่นกันนะครับ นี่เนาะไฟทับทิมพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุด ยังไม่รวมตัวกล้องนะ ที่มีกล้องถอยหลังให้อีก นี่แบบนี้เลยนะ สปอยเลอร์หลังแบบนี้นะ ติดตั้งเดิมๆนะครับ ส่วนรุ่นที่เป็นนะครับ อย่างที่บอกว่าเป็น เอส วี หรือ เอส วี Plus เนี่ย ตัวมือจับจะเป็นสีโครเมียมตัดกับตัวสีรถ แต่ถ้าคุณไปดูรุ่นที่เป็นตัว S ตัว V ตัวมือจับจะสีคล้ายๆกับตัวรถเลย เปิดเข้ามานะครับ ภายในรุ่นนี้นะครับ พอเป็นตัว เอส วี ตัวภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนี่ตัวเบาะเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีรอยยับแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยยับแบบนี้เลย พวงมาลัยแบบ multifunction นี่พวงมาลัย multifunction นะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมี Adaptive Cruise Control เหมือนกันนะครับ ตัว Cruise Control ตัวนี้ พวกตัว เอส วี หรือ เอส วี Plus ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนิดเดียวนะครับ นิดเดียวจริงๆนะครับ ตัวนี้กุญแจเป็นแบบ Push Start อย่างที่บอกนะ ลอง Start ดู รถปี สองพันสิบหก การใช้งานเดิม ขออนุญาตกดเซตดูนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
คันนี้ใช้งานอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ก็ถือว่ารถ หก ปีนะครับ รถ หก ปีก็เฉลี่ยปีละประมาณ สองหมื่น กิโลนะ สองหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็หน้าจอรุ่นนี้นะครับ มีหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะ ติดตั้งเดิมๆมาจากโรงงานเลย มีฟังก์ชันการตั้งค่าต่างๆ เชื่อมต่อในส่วนของบลูทูธ โทรศัพท์มือถือ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็รองรับในส่วนของ ซี ดี เอ็ม พี สาม ตัวแอร์เป็นแบบดิจิตอล นี่ระบบสัมผัสแบบนี้เนาะ เกียร์เป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินี่ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี หรือช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เขาจะอยู่ใต้พอร์ตของตัวแอร์นะครับ ใต้ฟังก์ชันของตัวแอร์ตรงนี้เลย อาจจะเข้ามายากนิดนึงนะครับ น้องแอดมินก็ตรงนี้เนาะ นี่ภายในเบาะหนังนั่งนุ่มนะครับ เบาะหนังนั่งนุ่มนะครับ ตัวเบาะเนี่ยไม่ยังไม่ปรับไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับ ก็ปรับด้วยอัตโนมือนะ ปรับด้วยอัตโนมือนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ดูด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ย อาจจะมองให้รถพวกนี้ถ้ามา เอ่อเขาเรียกการใช้งานเยอะ เบาะหลังเนี่ยจะยับด้วยไหม อย่างเจ้าคันนี้เนี่ย นี่นะ เบาะหลังยังไม่ยับนะ แล้วก็ที่นั่งแถวที่สองเนี่ยเขาบอกว่าตรงโซนคอนโซลกลางของเขาเนี่ยสามารถปรับลงมาเป็นที่เท้าแขนแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้สองจุด ไม่ว่าจะในส่วนของแผงประตูก็มีแล้วนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยขออนุญาตผ่านกล้องนิดนึงนะครับ ตรงกลางอ่านี่นะครับ ก็ปรับลงมาได้ เขาบอกว่าถ้าคุณจะนั่งสามคนก็ปรับขึ้นไป แต่ถ้าคุณจะนั่งกันสองคนแบบสบายนะ ก็ปรับลงมาแบบนี้เลย มีที่เท้าแขนแล้วก็ด้านหลังเนี่ยยังมีพอร์ตในส่วนของการชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่นะอยู่ด้านล่าง ถ้าคุณมีเขาบอกว่าตัวอะแดปเตอร์ก็สามารถเสียบชาร์จได้เลยไม่ต้องแย่งกันนะครับ ของใครของมัน สอง จุดไปเลย นี่ สอง จุดไปเลย แบบนี้เนาะอ่ะบอกโหฟังก์ชันเยอะขนาดนี้สำหรับเจ้า Honda City เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เอส วี ตัวนี้นะ ในส่วนของราคาขายก็บอกไปแล้วว่า โห รถแบบนี้เนาะการผ่อนคงไม่สูง เพราะว่ายังไม่ได้เป็น minor change นะครับ ถ้า minor change ก็ สี่แสนปลายถึง ห้าแสน แน่ๆครับแต่เจ้าคันนี้เนี่ยบอลรถบ้านขายอยู่เพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็จะผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง หรือถ้าใครบอกว่า เอ๊ะ ฉันไม่อยากผ่อนเริ่มต้น แต่ฉันอยากเลือกอัตราดอกเบี้ยพิเศษก็จะผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะครับอ่ะใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์พี่มอดก็ได้ ศูนย์เเก้า แปด สอง สี่ เก้า หก ห้า สี่ ห้า หรือจะทักมาที่ช่องทางเพจก็บอกว่า เอ๊ะ สนใจเจ้า Honda City สีเทาฟันบุรี เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี ปี สองพันสิบหก คันนี้อยากจะแบบทำสินเชื่อหรืออยากจะซื้อเงินสดก็ติดต่อกิ้งกลางกันเข้ามาได้ วันนี้ขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวครั้งต่อไปเจอกันใหม่ มีรถรุ่นไหนสวยๆเข้ามา เดี๋ยวเราติดตามชมกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ